เสียสะดุดเสียเสียตอนซอย
มองทำไมอ่ะ
ก่อนที่อยู่ในมือพี่นั่นแหละชีสบอลนะฮะที่เขากำลังฮิตกันไงหนูขอกินได้ไหมจ๊ะ
อยากกินอย่างนั้นเหรองั้นก็เทให้เขาสิปิ่นมุก เนี่ย ลงไปเลียกินสิ
ทำไมพี่ทำแบบนี้
ชีสบอลอร่อยจังเลยที่กำลังฮิตๆกันช่วงนี้ใช่อร่อยจริงๆด้วยอ่ะกินแล้วหยุดไม่ได้เลยใช่ไหมใบหยกใช่
เสียเสียเสียตอนซอยเสียเสียเสียที่สุด
ใครมา
เสียสะดุดเสียเสียตอนซอย น่ากินจัง
อะไรอะหนู
กินอะไรครับเนี่ย
มองทำไมอ่ะ
ก่อนที่อยู่ในมือพี่นั่นแหละชีสบอลนะฮะที่เขากำลังฮิตกันไงหนูขอกินได้ไหมจ๊ะ
เอ้าจะมาขอกันกินง่ายๆได้ยังไงเล่า เอ้าว่าไงหนูมีอะไรก็ว่ามา
ผมขอกินสักชิ้นได้ไหมครับ
อ๋ออยากกินอย่างนั้นเหรองั้นก็เทให้เขาสิปิ่นมุก เนี่ย ลงไปเลียกินสิ
ทำไมพี่ทำแบบนี้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอเด็ก
คุณแม่
คุณน้าผมมาขอขนมพี่เขากินแค่นั้นเองแต่เขาก็เททิ้งให้ผมกินเทให้ผมเหมือนหมาเลยครับ
ๆ ฮะ ปิ่นมุกใบหยกทำไมทำแบบนี้เนี่ย ไม่ให้เขากินก็ปฏิเสธเขาไปดีๆ ไม่ใช่จะมาทำกับน้องเขาแบบนี้ เทขนมให้เขาอย่างกับหมูกับหมา น้องเขาไม่ใช่สัตว์นะลูก ทำไมลดคุณค่าของคนอื่นเขาแบบนี้ ถ้าไม่สงสารเขาก็อย่าไปรังแกเขา ปฏิเสธเขาไปตรงๆเลยว่าไม่ให้กิน ทำแบบนี้น่ะ มันดูเป็นเด็กนิสัยเสียนะลูก ต่อไปก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ ปิ่นมุกใบหยก
ค่ะคุณแม่ พวกหนูไม่น่าทำกับน้องเขาแบบนี้เลย หนูแค่อยากจะแกล้งน้องเขาเฉยๆค่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้น้องพี่ขอโทษนะพี่จะไม่แกล้งหนูอีกแล้ว
ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
งั้นเอาขนมกล่องนี้ไปเลยเอาไปกินนะหนูนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ
ฮะจริงเลยครับพี่ขอบคุณครับ ว้าวขนมชีสบอลแสนอร่อย
ต่อไปนี้พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะแม่
อืม ดีแล้วลูกปะงั้นเข้าบ้านกัน
เย้ขนมชีสบอลชีสบอล
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้